ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะตอนนี้ผมอยู่ หน้ากระต๊อบอยู่ประมาณสักเก้า แปดโมงกว่าๆครับเกือบเก้าโมงตอนนี้เนาะก็ ชีวิตคนหนึ่งนะครับเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งต้องมีจุดจุดนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะต้องบอกเลยว่าต้องมีจุดจุดนี้นะครับ เมื่อเอ่อที่เนี่ยที่ดินเนี่ยนะครับที่พี่น้องของเราหรือว่าของของภรรยาหรือของแฟนกันเนี่ยก็แล้วแต่นะครับคือ เมื่อมันขายไม่ได้ทุกทุกอย่างก็ต้องแบ่งกันเป็น แล้วแต่จะแบ่งกันกี่คนเนาะตอนเนี้ยคือผมจะ ไปทำเรื่องของ เอ่อ การแบ่งมรดกเนาะของ ของแฟนหรือว่าของของของเมียผมเองเนี่ยนะครับนะครับคือที่หมู่สี่นะครับก็อำเภอบางคล้านะครับก็ เอารถแมคโครเนี่ยไปกวาดมาสองทีแล้วนะครับทีนึงหมดไป แปดพัน อีกทีนึงหมดไป เจ็ดพัน กว่าบาทก็ทีก็จะ แปดพัน เนาะแปด สอง สิบหกแล้วนะครับคือมันรกมากเนาะมันเป็นหญ้าผือหญ้าปืนเป็นร่องมะม่วงเก่าเป็นร่องสวนเก่าอยู่ คือเนี่ยนะครับคือชีวิตมันเดินมาทางมาถึงเนี่ยเหมือนกระทั่งที่บ้านผมผมกำลังทำ อ่าโฉนดอยู่แปลงหนึ่งเช่นกันมันนะครับคือยี่สิบเอ็ดไร่ผมแบ่งกับน้องสองคนเนี่ยก็ไม่ต่างกันนะครับเคสมันคล้ายๆกันเนาะ เมื่อชีวิตเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยต้องมีจุดจุดนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย เพื่อนๆหรือว่าทุกๆท่านเขาไม่ค่อย มาลงในช่องส่วนตัวหรือว่าช่อง YouTube แบบนี้เนาะแต่ว่าผมไม่มีอะไรนะครับผมจะ ให้เป็นเกร็ดความรู้ของของทุกคนหรือเพื่อนๆทุกคนที่ ที่เดินทางตามๆผมมาเนี่ยอายุเท่าๆกับผมเนี่ยผมนะครับก็ ห้าสิบสอง ห้าสิบสามประมาณนี้นะครับถึงจุดๆหนึ่งเราต้องมาแบ่งที่ดินกันเพราะว่า ทุกคนต้องเจอเนาะทุกคนต้องเจอเรื่องเรื่องแบบนี้พอแบ่งมรดกที่ดินเนี่ยนะครับจะขายก็ขายไปจะใช้ก็ใช้ไปจะอยู่ก็อยู่ไปเนาะส่วนหนึ่งก็ขายไปใครมีลูกก็ให้ลูกไปใครไม่มีลูกก็ขายไปขายดูแลตัวเองตอนแก่ไปนะครับก็เหมือนกับผมนะครับชีวิตครอบครัวที่หนึ่งที่ไม่มีลูกเนาะ สมบัติของแม่ยายนี่มีมากกว่าของผมเยอะนะครับแล้วก็มูลค่ามากกว่าของผมเยอะของผมไร่แค่ละสองแสนของแม่ยายผมนี่ไร่ถึงไร่ถึงละล้านเนาะเนี่ยอย่างทุกวันเนี่ยไร่ละล้านนะครับก็คือจะแบ่งกันวันนี้เดี๋ยวไปดูพื้นที่กันเลยเนาะก่อนหนึ่งผมจะ ไปซื้อไม้ไผ่ก่อนนะครับผมซื้อผมเอาเสาไปจากที่นี่แหละเสาไปสองสามต้นแล้วนะครับแล้วก็ ไปซื้อไม้ไผ่มาปักแล้วก็ไม้ไผ่ลำยาวสี่เมตร ห้าเมตรก็ซื้อก็เอาไปแล้วนะครับก็ไปไปดูซื้อไม้ไผ่กับผมเลยนะครับ มาถึงที่ไม้ไผ่แล้วนะครับ อ่ะนั่นคือไม้ไผ่ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมไปจ่ายตังค์เขาก่อนเนาะ ตรงนี้ที่จ่ายตังค์นะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะเนี่ยนะครับเออนั่นแหละนมมาเลยเบาๆ วางได้เนาะ
วาง
เอ่อ มาทางนี้ได้ไหมทิศมาทางนี้เอามาทางนี้ เอาเอามาตามตามตามจอบเออด้ามเสียมเออ น่าจะอยู่เนาะอยู่ไหม
เชื่อไหม
เออเอาเชือกผูกนี่ดิเชือกเชือกอยู่นี่
เชื่อไหน
เฮ้ย เชือกอยู่นู่นผมลืมมาเชือกมา เตรียมไว้แล้วแต่ลืมลืมมาเส้นใหญ่มาหายไปเผื่อไว้นะครับยาวๆกี่ลำเอ่ยเดี๋ยวดูเนาะ สองสี่ห้าห้าลำ นะครับ อ่ะก็ซื้อไม้ไผ่อยู่นะครับนี่เอาไม้ไผ่ ครับ เอาไม้ไผ่ไปปักธงเนาะแล้วก็เอ่อส่วนไม้ไผ่สี่เมตรนี่ผมเอาไปแล้วนะครับ อ่ะก็ เอาแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูตอนที่วัดกันเลยเนาะเดี๋ยวตอนเจ้าหน้าที่มานะครับกลับกลับไปดูตรงที่พื้นที่เลยเนาะพื้นที่หน้างานเลยนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ทุกท่านผมก็มาถึงที่แล้วนะครับ ด้าน หลังผมนี่มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมานะครับ อ่าด้านนี้เป็นทางไปทางอนามัยหนองโหนนะครับนะครับ อ่าด้านนี้ทางสักแก้ว นะครับด้านนี้ชลบุรีนะครับทุกท่านเนาะด้านนี้ชลบุรีเนาะ ด้านนี้กรุงเทพ นะครับ แล้วก็หมุนไม้รอบนึงก็ด้านด้านนี้ ออกไปทางถนนใหญ่นะครับ ไปทางถนนใหญ่เนาะอำเภอบางคล้าอยู่ทางด้านนี้นะครับมา ดูพื้นนี่เนาะ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงนะครับเจ้าหน้าที่ไม่รู้จะมากี่โมงมาช่วงบ่ายหรือมาช่วงเช้าเนาะตอนในเอกสารแล้วก็บอกมาช่วงเช้านะครับ เอฟ ซี ดูเนาะนี่ ก็ ผมทิ้งไม้อันนี้ป้ายป้ายขายนะครับอันนี้เอารถแมคโครมากวาดพื้นที่ไปแล้ว อันนี้เป็นไม้ไผ่ที่ผมเอามาเมื่อกี้นี้แล้วกับเสามาเมื่อวานนี้เนาะเสาเอามาเมื่อวานนี้นะครับ ก็ อันนี้เป็นอันนี้ไม่ใช่เสาแดนนะ เอฟ ซี ท่านเป็นเสาปักฝังท่อเข้าไปเนาะนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็มา เอาไอ้คันดำที่ในสวนปาล์มมานะนะครับ เอาไม้ยาวสี่เมตรนี่มานะครับ เนี่ยเอาไม้ยาวสี่เมตร อ่าสี่วานะเขาเรียกสี่วาไม่ใช่สี่เมตรนะสี่วานี่มานะครับแล้วก็เสานี่มาสองต้น ไม้ไผ่นั่นมา สี่ลำเนาะนะครับ ก็มาดูภาพสูงๆข้างบนกันเลยนะครับ คือ ชีวิตคนชีวิตหนึ่งนะครับต้องต้องต้องเจอเรื่องแบบนี้นะครับ การแบ่งทรัพย์สินหรือ การแบ่งทรัพย์สินหรือการแบ่งมรดกนะครับมรดกทั้งหมดเนาะนะครับ อ่ะเนี่ย เอฟ ซี ดูนะครับ นี่เอาแมคโครมากวาดไว้แล้วนะครับจนฝั่งฝั่งนู้นไม่ใช่นะนะครับฝั่งนู้นไม่ใช่แค่ต้นมะขามเนาะฝั่งนู้นมี เพื่อนบ้านเขาตีน้ำอยู่นะครับ เนี่ยครับไอ้ต้น ป่าผือป่าปือหรือว่าต้นเขาเรียกต้นอะไรเนาะนะครับ เอฟ ซี เนี่ยดูเนาะกับต้นไม้เนี่ย นู่นนะครับเกือบเกือบเกือบถึงเสานู่นนะครับแปดไร่ยาวไปถึงนู่นนะครับไปนู่น เนี่ยยาวถึงนี้นะครับ นี่คือเอาไมคโครมากวาดมาแล้วนะครับประมาณหกชั่วโมงครึ่งเนาะก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทนะครับด้านนี้เป็นด้านหน้าถนนด้านด้านด้านหน้าถนนเต็มเนาะเนี่ยก็จะแบ่งกันสี่ สี่คนเนาะสี่คนก็คือพี่น้องเขานะครับทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตั้งแต่นู่นนะครับที่ที่กวาดไว้นู่นเนาะตรงนู้นนะครับ ยาวมาถึงตรงรถที่ ผมจอดอยู่นี่เรามาสิ้นสุดตรงนี้นะครับตรงตรงศาลาเก่าๆนี่ศาลาเก่าๆนี่ไม่ใช่นะเขา ศาลาเก่าๆนี่เลยไปนะครับคือจะอยู่แค่ตรงนี้เนี่ยนะครับอีกทีเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้เนาะ นี่คือพื้นที่แปดไร่นะครับไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับ อ่ะตรงนี้ไร่ละหนึ่งล้านบาทก็ บอกขายไว้เท่านี้ที่เหลือก็ต่อรองเอานะครับเผื่อถมเผื่ออะไรบ้างนะครับแต่ว่าทางทางผมเนี่ยจะจะเตยเนาะจะจะหาเงินถมที่แปลงเนี่ยประมาณสักสองไร่เนี่ยขึ้นขึ้นมาเลยเนาะนะครับ ส่วนพี่น้องเขาจะทำยังไงเราไม่รู้เนาะนะครับ ก็คือเมื่อแยกกันไปแล้วก็แบ่งกันทำไปนะครับทรัพย์สินของพ่อแม่ให้มาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ดีอย่างนะครับทางพี่น้องเขาไม่ทะเลาะกัน เอฟ ซี กันนะครับเขาไม่ทะเลาะกันเนาะเขามีอยู่สามสี่แม่ลูกเขานะครับส่วนผมเป็นเขยนะครับนะครับ มันไม่เหมือนที่ตรงที่ผมอยู่ครับที่ผมกระต๊อบที่ผมอยู่เนี่ยมันมีปัญหากันกับญาติพี่น้องของเขานะครับ ทางด้านแม่ยายเนาะนะครับก็เดี๋ยวมาดูรอนเจ้าหน้าที่มากันเลยเนาะแล้วก็จะเดินดูรอบๆด้านหลังหนังนู้นเนาะด้านหลังสักแป๊บนึงเนาะนวลด้านนู้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันสักแป๊บนึงเนาะนะครับ นู่นนะครับ เอฟ ซี เนาะ ผมเดินมาจากรถของผมคันนู้นนะครับตรงนู้นเนาะนู่น ตรงนู้นนะครับอ่าผมก็เดินมา มาดูแนวนี้กันบ้างเนี่ยนะครับผมก็เดินมาเดินมามาแนวนี้นะครับ เป็นเป็นถนนมาตลอดนะ เอฟ ซี ท่านนะถนนด้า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 นหน้าที่ถนนเต็มนะครับ นี่คือเสาเสาแดนเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยคือเสาแดนเนี่ยนะครับ อ่ะตรงนี้คือเสาแดนนะครับ เสาแดนมุมหนึ่งเนาะแล้วก็ ตรงนี้มันค่อนข้างกว้าง เอฟ ซี เนาะค่อนข้างกว้างแต่ด้านนี้สูงสูงสูงกว่าด้านที่ผมจอดรถนะครับ สูงกว่าด้านนู้นนะครับสูงกว่าด้านนู้นเนาะด้านนี้นะครับ เนี่ยคือร่องน้ำเนี่ยมันมันจะกว้างเนาะเพื่อเอาดินขึ้นมาบนคัน นู่นไปถึงนู่นนะครับกับป่าสูงๆอย่างนี้ นะครับข้างหลังนี่ ป่าสูงๆนะครับ ป่ะเดี๋ยวไปดูมุมนู้นกันเลยเนาะอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ จากตรงรถวิ่งเนาะนะครับ มาถึงต้นไทร ต้นไทรอยู่ในกลางสวนแต่ก่อนเป็นร่องมะม่วงอยู่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแต่ก่อนเป็นร่องมะม่วงอยู่นะครับ มาถึงนี่นะครับ เสาไฟแรงสูงมโหฬารนะ นู่น เสาไฟแรงสูงอยู่ด้านนู้นนะครับ ข้างบนนู้นเป็นบ่อปลานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทางบนเป็นบ่อปลานะครับ บ่อปลาก็ประมาณสี่สิบห้าสิบไร่ต่อบ่อหนึ่งเนาะ ยี่สิบไร่บ้างนะครับประมาณนี้ นี่คือ พื้นที่นะครับเป็นต้นต้นเขาเรียกต้นอะไรต้นเฟื้อใช่ไหมครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกต้นอะไรเนาะอย่างเงี้ย เอฟ ซี ดู อืมไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรเนาะ มันก็ชนิดหนึ่งที่ทำให้รกได้เนาะ แต่มันเป็น แต่ก่อนตรงที่ผมเดินอยู่เนี่ยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านตรงที่ผมเดินอยู่เนี่ยมันเป็นต้นครับเนี่ย ตรงตรงที่ผมเดินอยู่เนี่ยมันเป็นกฐินนรงค์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็คือเอารถแมคโครมากวาดครั้งแรกนี่ไม้เยอะมากนะครับ เมื่อรถมอเตอร์ไซค์หรือรถซาเล้งเข้าได้เขาขนไม้เอาไปขายหมดนะครับไม้ฟืนเนาะก็คือ เขาให้มาพันสองพันก็แม่ยายก็ขายไปไม้ไม้ฟืนเนาะ นู่นเนาะ ทางนู้นเป็นบ่อปลานะครับเป็นบ่อปลาเพื่อนบ้านนะครับคือเมื่อตอนเอาไมโครมาทำนี่ให้ขออนุญาตเขาแล้วเดินเดินบนคันนี้นะครับเดินบนคันนี้แล้วก็ เอ่อมากวาดให้เห็นเสาเสานี้ เอฟ ซี ดูเนี่ยนะครับ อ่ะก็คือ วิดีโอชุดนี้ผมจะถ่ายทำนานหน่อยนะครับสักประมาณสักสิบแปดหรือยี่สิบนาทีเนี่ยนะครับเสาเนี่ย ก็คือเขา เขาพอกของของกรมที่ดินอยู่บนหัวเสาเนาะน่ะหัวเป็นตอๆนะครับเห็นอยู่เนาะนะครับ ก็เอาไมโครมาหักตรงนี้เอาไว้แล้วก็ เนี่ยนะครับพื้นที่รอบๆจะเป็นแบบนี้เนาะ ด้านนู้นเขาก็ขายเหมือนกันนะครับเป็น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 บ่อเป็นบ่อกุ้งบ่อปลานะครับ นู่นเราเห็นรถวิ่งแวบๆนู่นนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นก็เป็นศาลาแล้วก็ไปชนกับรถเลยเนาะแป๊บหนึ่ง อ่ะมาดูมุมนี้บ้างเนี่ยนะครับมีโค้ง เสาอยู่นู่นนะ เอฟ ซี นู่นเนาะเสา อ่ะนั่นคือเสานะครับ เห็นชัดเจนเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาขอบแดนเขาวัดไปแล้วเนาะเนี่ย ข้างๆเขาตีน้ำกุ้งก็ตีน้ำให้ปลาให้กุ้งอยู่นะครับ ตะกี้อยู่มุมนู้นเนาะเดินมามุมนี้ รถจอดอยู่นู่นนะครับรถ อ่ะขาวๆรถจอดอยู่นั่นนะครับ มุมด้านหน้าถนนเต็มนะครับ ตรงนี้ ก็รอเจ้าหน้าที่อย่างเดียวนะครับ รอเจ้าหน้าที่อย่างเดียว ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเศษๆนะครับไม่รู้ว่าจะมากี่โมงเนาะช่วงบ่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะเจ้าหน้าที่ก็ หาหลักอันนี้นะครับ หาหลักอันนี้เจ้าหน้าที่กำลัง จับกล้อง ยิงกล้องอยู่นะครับ หัวหน้าจอดอยู่นู่นนะครับ รถเจ้าหน้าที่อยู่นู่น อ่ะนะครับ ก็คือเสาตรงนี้มันไม่เห็นเนาะก็จะยิงจะยิงหาเสาตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับที่กัดอยู่ตรงนี้ ด้านหลังนั้นเป็นบ่อปลา นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆเลยเนาะจะตัดเป็นฉากๆช็อตๆไปนะครับเนี่ยเจ้าหน้าที่ ก็จะเดินไปดูหลักนู้น หลักตรงนู้นนะครับตรงรถขาวๆจอดอยู่เนาะก็ฝั่งตรงข้ามเขาก็มานะครับมาดูเขตดูแดนนะครับ ทั้งสองฝั่ง เจ้าหน้าที่เดินไปดูเสาต้นนู้นต้นนี้ เจอแล้วเนาะ ไปดูต้นนู้น อยู่กลางน้ำนะครับ อืมมาดูต้นนี้ นะต้นนี้กับต้นนี้อยู่ใกล้ๆกัน อ่ะ เอฟ ซี ดูนะครับแต่ต้นตรงนู้นหาไม่เจอเนาะมันล้มลงไป เนี่ยต้นนี้เจอนะครับ ต้นนี้มีสองต้นเนาะเสาหน้าสี่ แล้วก็ต้นนั้นอยู่กลางน้ำนะครับ อ่ะตัวนี้หาเจอ ก็จะเหลือต้นนู้นตรงตรงไม้ไผ่ปักหาไม่เจอ นะต้นนั้นนะครับ นะต้นนั้นหาไม่เจอเนาะ เห็นแต่ต้นเสาแต่ไม่เห็นหลักไม่เห็น ไม่เห็นหมุดของกบครับ อ่ะอันนี้เสามันยาวมันก็เอ็นไปเนาะ แต่อย่างนี้ก็น่าจะหาง่ายนะครับแต่เจ้าหน้าที่กำลัง ส่องกล้องดูอยู่ หลักนู้นก็อยู่ ในน้ำเลยนะครับ มาดูกันเรื่อยๆเนาะ
จะปกจะเสียมันยังจะห้าหกสิบมันก็
มาดูต้นนี้ ต้นนี้แมคโครยกไว้ให้นะครับมันล้มเนาะหาหาไม่เจอ เก่าข้าวต้นนี้หาไม่เจอ น่าจะอยู่แถวๆนั้นนะครับ
ในบวชนานเลยหายโอเคก็
เตียนเตียนเนาะนี่เอาไมโครกวาดไว้แล้วนะครับ เจ็ดแปดพันบาทนะครับ ทั้งสองด้านโน่น มา เรือ
นะมีอาสาสมัครสักคนไหมนะ
เอา เสียงตั้งแตงแตงแตงเนาะว่าจะใช่ไหมดูนะครับ อ่ะ
กูรู้ว่าเป็น
เหล็กหลุดมือแล้วลงไปข้างล่างไปแล้วนะครับ
หลักไว้ตามตำแหน่งด้วยกัน
อ่าอ่า
เขตอะหรือวางไว้ให้ตามตำแหน่งเลยแล้วไม้ปัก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 ไว้
ครับ มาตรงนี้เนาะ แนวน้ำตรงนี้เนาะใช่ไหม หลักนี้ อ่ะไม่ไม่เจอเนาะนี่เป็นเป็นหลักไม้หลักนี้ จากจากจากต้นนั้นมานะครับมาตรงนี้ ก็เอาไมโครโกยเผื่อเอาไว้นิดนึงนะครับตรงนี้ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเขาเจ้าหน้าที่ก็จะเดิน ตอนนี้กำลัง เซ็นเอกสารอยู่ นะครับแม่ยายกำลังเซ็นเอกสารอยู่ หลักหนึ่งหลักหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วเนาะครับเจอแล้วนะครับหลักนี้ ปักไป ไกลๆนู้นหลักสุดท้ายนะครับนู่นนู่นนะครับมี คนนั่งอยู่ไกลๆนู่นเนาะ หน้าถนนเต็มนะครับด้านหน้าในหน้าถนนเต็ม มาไปดูหลักนู่นกันเลยเนาะหลักต่อมากันเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ถือหลักหมุดมานะครับนี่คือหมุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ หมุดต้นแรกนะครับ อ่าวางไว้ตรงนั้น นะครับ ก็ผู้ใหญ่ก็มาเซ็นเอกสารแล้วนะครับผู้ใหญ่เป็นมาเซ็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตามกฎหมายนะครับ มาเซ็นเว้นทางครับ เว้นคลอง มาเซ็นกันเขตมาเซ็นกันเขตของหลวงนะครับเออนะครับ ผู้ใหญ่บ้านคนนี้คือผู้ใหญ่บ้านนะครับยืนชี้นิ้วนี่นะครับ อ่าคนนี้คือผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ในน้ำเช่นกันนะครับเนี่ยอยู่ในน้ำเนาะอันนี้ของข้างเคียงเขานะครับ อยู่ในน้ำทั้งหมด มาดูตอนซอยนะครับนี่หลักหนึ่งตรงนี้เนาะนะครับ ยาว ยาวมาเรียบน้ำมานะครับ นู่นเสาอยู่ตรงนู้นนะครับ ต้นแรกอยู่นี่ ที่มัน เป็นชายธงนะครับคล้ายๆคล้ายกับชายธงนะครับ ภาพอาจจะ ครึ้มๆหน่อยนะครับย้อนแสงนะครับ ด้านนี้มานี่ เนี่ยต้นหนึ่งอยู่นี่นะครับ นี่ต้นหนึ่งอยู่นี่นะครับ เนี่ยคือ เสาต้นนี้เนาะหนึ่งเจ้า คือเสาต้นนี้ ต้นต้นที่สองนะครับ ต้นต้นนี้ไม่ใช่นะครับต้นนี้เป็นของของเขา มันคือต้นนี้นี่ นะครับ อ่ะนี่ต้นนี้ เนี่ยเจ้าที่สองนะครับ นี่เจ้าที่สองเจ้าที่สามกำลังนั่งอยู่กำลัง คำนวณอยู่นะครับเจ้าที่สามก็พร้อมกับเจ้าที่สี่ต่อไปเลย นี่ตรงนี้ ถ่านหมดพอดีนะเสาเจ้าที่นั่งทับอยู่ เนี่ยนะครับปักไว้กลางน้ำนี่ ด้านนี้มันยาวเนาะมันยาวมันเหมือน มันเหมือนแคบนะครับมันยาวยาวมาก นู่นยาวไปยังหน้าถนนนู่นนะครับ มาเจ้าหน้าที่เติมถ่านมาแล้ว ถ่านหมด เข็มทิศถ่านหมด เปลี่ยนถ่านก่อนแป๊บหนึ่ง มาเริ่มต่อเลยเนาะต้นสุดท้ายนะครับมาดูต้นสุดท้ายก็ยังดี โน่นหัวหน้าเขาถ่านหมดเปลี่ยนถ่านเรียบร้อยแล้ว
พี่วันครับ ขอใต้อย่างเดียวสิบห้า
ต้นสุดท้ายนะครับ ไปนะครับ
ตะวันตกสอง
โอเคแล้วใช่ไหม <laughs> ตรงนี้ดินแข็งนิดนึง ต้นสุดท้ายนะครับ นี่ อ่ะต้นสุดท้าย ก็จะมาดูต้นโน้นอีกแป๊บหนึ่งเนาะนะครับ อ่ะนะครับเจ้าหน้าที่ที่ดินก็กลับไปแล้วนะครับทุกอย่างก็ครบเรียบร้อยแบ่งกันครบสี่เจ้านะครับก็ นี่เป็นเสา นะ นะครับ เสาที่ผมจะเอาเจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้ใช้ท่อ พี วี ซี เนาะสามนิ้ว สามนิ้วกดลงไปนะครับสามนิ้วเนี่ยกดกดลงไป แล้วก็ ใช้เสาอันนี้นะครับใส่ในกลางเนาะเขาแนะนำอย่างนั้นนะครับก็จะทำอย่างนั้นนี่ก็ให้ช่างดูเรียบร้อยแล้วไปดูตอนทำกันเลยเนาะ ก็วันนี้ก็แบ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกอย่างโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ